ดีหรือชั่วตัวก็รู้แต่ยังทำอยู่เพื่ออะไร เล่นกับกรรมเหมือนเล่นกับไฟ วันนี้สะใจวันต่อไปต้องชดใช้กรรม หลายคนก็ตั้งคำถามว่า ก็เห็นหลายคนเขาสร้างกรรมชั่วมากมายแต่ทำไมชีวิตของเขาก็เห็นได้ดีขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ต้องบอกว่านะเราทุกคนก็ล้วนมีกรรมดีกรรมชั่วปะปนกันอยู่ในชีวิตชาตินี้ไม่ใช่ชาติแรก นะเราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วที่เคยสร้างไว้สะสมปนเปกัน วันนี้เขาอาจจะสร้างกรรมชั่วเล่นกับไฟแต่ยังไม่เห็นมือพองเสียที ก็เพราะว่าอาจจะมีกรรมดีที่คอยหนุนอยู่ วันนี้ขอให้เพียงเราแค่ตั้งใจเป็นผู้รู้ว่าเราจะคอยดูว่าวันนี้เราทำดีมันจะมีผลดีเกิดขึ้นจริงๆตามที่เราทำดีนั้นหรือเปล่า แต่เหตุปัจจัยที่เราสร้างไว้อย่างใดก็จะเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เราคิดพูดทำอย่างนั้น